สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโนกวังเสงครับและคลิปนี้นะผมจะพาไปชมกับตัวโคราออติสนะที่ราคาดีมากครับผมใครมองหารถเก๋งหนึ่งคันนะฮะใช้งานดีสะดวกสบายนะครับผมแล้วก็ขับขี่ต่างจังหวัดได้สบายๆผมบอกเลยนะออติสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคันเลยที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับและคลิปนี้บอกเลยว่าสุดพิเศษแน่นอนนะฮะ ซึ่งคันนี้เนี่ยนะครับผมราคาปกตินะอยู่219,000บาทราคานี้ว่าถูกนะนะสำหรับตัวออติสตัวรุ่น 1.6G ปี11นะครับผมแต่นะฮะเอาส่วนลดอีก20,000บาทครับเหลือแค่199,000บาทเท่านั้นสำหรับตัวออติสหน้าแบนคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าถูกมากนะฮะแล้วก็ผ่อนถูกผ่อนสบายนะครับผมใครมองหายอยู่นะออติสคันนี้ราคาดีมากและเราการันตีนะครับว่ารถคันนี้ครับ ไม่เคยมีประวัติร่องรอยจากการชนแน่นอนนะฮะว่าจะเป็นทั้งตัวชนหนักพิการจมน้ําตัดต่อนะฮะไม่มีแล้วก็ที่สําคัญนะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สแล้วก็ไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายมาด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะใครได้ไปครับมานะฮะเดี๋ยวลองมาดูดีเทลคันนี้กันดีกว่าครับสําหรับคันนี้นะครับเขาจะมาในส่วนตัวโฉมหน้าแบนนะครับผมหน้าแบนแบบไมเนอร์เชนแล้วนะฮะอ่ะไฟหน้าครับคันนี้นะไม่มีร่องรอยจากน้ําขังหรือว่ารอยแตกแล้วครับ พวกกันชนหน้าอยู่ในสวยสภาพดีนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวภายใต้ฝากระโปรงนี้เป็นไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาจะได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะฮะขนาด1.6ลิตรครับเป็นเครื่องดูโอวี i ีนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าขับดีประหยัดดูแลรักษาง่ายนะครับผมพวกเกียร์แรงต่างเนี่ยก็คือทนมากนะฮะ้วส่วนของตัวภายในห้องเครื่องครับคันนี้ เดิมแห้งนะฮะไม่มีคราบไม่มีเยิ้มนะครับพวกบอดี้ต่างๆสภาพสวยครับนีซอกในเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะฮะพวกสติกเกอร์เหรียญบาทด้านหน้าเดิมอยู่ครบนะครับผมคันหน้าสภาพสวยครับสวยประมาณนี้เลยนะครับแล้วในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้าเป็นฝาเดิมนะฮะสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับมอกรแรงต่างก็ยังอยู่ครบนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมนะฮะบ่งบอกถึงความเดิมของคันนี้เข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวลองไปดูด้านข้างกันบ้างนะฮะซึ่ง คันนี้นะครับผมนี่เป็นไงด้านข้างสภาพสวยนะครับล้อแม็กเป็นล้อเดิมนะครับคันนี้นี่แล้วก็ระบบเบรกนะเป็นแบบดิสเบรกทั้ง4รล้อนะนี่เป็นไงบอกเลยว่าใช้ดีมากแล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะครับคันนี้อ่ะเป็นเบาะหนังนะฮะโทนสีเบจครับผมนี่แบบนี้เลยแล้วก็นั่งสบายแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะตัวบอดี้อ่านะครับ น็อตประตูนะฮะซอกในสติ๊กเกอร์เดิมนะครับผมอยู่ครบไม่มีสาดสีทับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับผมนี่เม็ดอาร์คนะครับผมสภาพกลมเดิมสวยจากโรงงานนะฮะนี่ประตูหน้าแบบนี้เลยนะครับในส่วนตัวคอนโซลน,นะครับคอนโซลเนี่ยเป็นทูโทนนะซึ่งอาการประจํารุ่นของตัวติดรุ่นนี้เนี่ยนะั่นคือตัวคอนโซลเนี่ยมันจะแตกนะครับผมแต่คันนี้นะ บอกเลยว่าต้องออากการใช้งานมีน้อยมากแล้วก็พวกคราบกาวไม่มีนะครับคันนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะฮะแล้วในส่วนของตัวเบาะครับนี่เบาะเนี่ยสวยนุ่มฟูนะอันนี้ถือว่าดีมากนะครับเดี๋ยวลองดูด้านท้ายมากดีกว่าสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น 1.6G นะครับเป็นตัวท็อปของเครื่องพันหมาเลยนะฮะนี่เป็นไง พวกเงนชนท้ายแรงต่างนะครับไฟท้ายนะฮะและคันนี้เนี่ยเขาจะมีสปอยเลอร์มีวิ่งหลังมาให้ด้วยนะครับพร้อมกับตัวระบบไฟเบรกโนนที่3ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวลองไปดูภายในดีกว่านะครับสำหรับตัวที่เก็บสัมภาระเอาติดนะครับในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระเนี่ยเอาติดบอกเลยว่าไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเพราะว่ามันจุได้เยอะนะฮะแล้วภายในเนี่ยกว้างแล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยนะที่ไม่ควรพลาดนั่นก็คือตัวบอดี้ของตัวรถ นะครับด้านท้ายเม็ดอาร์คเดิมนะฮะพวกรอยไม่กวาดอุปกรณ์ติรดรถก็คือเดิมอยู่ครบตัวบอดี้ไม่มีต้องรอยจากการเจาะหรือว่าติดตั้งแก๊สม,มาก่อนด้วยนะฮะพวกซอกล้างนะ้ำน็อตฝาท้ายแรงต่างก็ยังสภาพเดิมสวยครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่านะเพราะว่าเมื่อกี้เราดูด้านหน้านะฮะด้านฝั่งคนนั่งด้านหลังเราก็ต้องดูฝั่งคนขับนะครับเวลาดูรถต้องดูครบทั้ง4ด้านนะครับนี่นะฮ erm ะหัวน็อตเดิมสติ๊กเกอร์อ่ะเดิม นะครับผมแล้วก็ตัวเม็ดอาร์ตเดิมแบบนี้นะครับวงบอกถึงความเดิมเข้าไปอีกนะฮะแสดงว่าคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนแล้วก็ในส่วนของตัวระบบไฟฟ้านะครับคันนี้สามารถใช้งานได้ปกตินะตัวกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเนี่ยเป็นแบบออโต้นะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะฮะเป็นแบบปรับมุมมองไฟฟ้าครับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้าด้วยมีระบบเซ็นทรัลล็อกนะฮะเป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วคันนี้อ่ะ เลขใหม่ทั้งนิดนึงแล้วกันนะครับคันนี้เลขใไม่ที่2 4 0 0 0 0กว่าโลนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับรถปี2 0 1 1นะก็ถือว่าใช้งานมาปกตินะครับผมสำหรับพี่พีท่านใดมองหาตัวออาติสสักหนึ่งคันอยากได้แบบสภาพสวยๆราคาถูกนะฮะผมบอกเลยคันนี้ราคาถูกมากนะเพราะว่าเป็นได้เป็นตัวท็อปรุ่น1.6นะครับผมไม่เคยติดแก๊สไม่แท็กซี่กดป้ายและเราการันตีให้ครับว่าตัวรถ ไม่มีประวัติชนหนักติดความจมน้ําตัดต่อยอมแมวแน่นอนร้อเปอร์เซ็นต์นะครับคันนี้เอาไปเลยนะฮะหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับผมสนใจติดต่อพวกเราด่วนครับศูนย์หกสามห้าศูนย์หกสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับหรือว่าไลน์ออฟฟิเชียลนะฮะที่เอสไซเคเอสหนึ่งสองสามสี่ครับมีด้านหน้านะคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับผมและพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ครับเป็นกําลังใจพวกเราง่ายๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ พร้อมพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะฮะและคลิปนี้ครับพวกเราทีมงานกงเสียงโ้ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ